สวัสดีครับ มาพบกับหมอเอ๋ไพ่ยิปซีพยากรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องตำหนักดวง วันนี้หมอเอ๋จะมาพยากรณ์ดวงรายวันของบุคคลทั้ง แปด วันนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้หมอเอ๋จะใช้ไพ่ฤาษีนิมิตนะครับ ในการพยากรณ์ดวงรายวันครั้งนี้นะครับ มาต่อกันที่ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ หมอเอ๋ขอเป็นตัวแทนท่านที่เกิดวันจันทร์เลือกไพ่เรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพครับ ภาพรวมเรื่องการงานของท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ได้ธาตุน้ำนะครับ ฤาษีอุมาเทวี นะครับ แล้วก็ฤาษีศรีสุโธนะครับ การงานนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านจะได้รับมอบหมายงานนะครับ อาจจะเป็นงาน หรือโปรเจกต์ชิ้นใหญ่นะครับ ที่ต้องที่ต้องทำที่ต้องรับผิดชอบ แต่ถามว่ามันผ่านไปได้นะครับ ผ่านไปได้เพราะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ท่านอาจจะต้องโดนกดดันจากเรื่องงานนะครับ ให้จบให้จบภายในเดือนหรือให้จบโปรเจกต์ในในเวลาที่กำหนดนะครับ ท่านต้องอย่าใจเย็นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายน งานหนักและโดนกดดันนะครับ แต่มันผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้เพราะมีการมีการช่วยเหลือกันนะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานอยู่นะครับ ท่านมีข่าวดีที่จะได้รับการเรียกเข้าทำงานนะครับ เป็นองค์กรที่ใหญ่ผู้บริหาร ผู้บริหารนี่ก็แบบว่าอ่าเป็นบริษัทที่ต่างชาตินะครับ ต่างชาติต่างภาษาตรงนี้ ก็จะได้รับ การเรียกเข้าทำงานในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับผู้ที่รอคอยงานอยู่ ภาพรวมเรื่องการเงินครับ ฤาษีผจญราหูครับ ธาตุไฟ ฤาษีอธิษฐานบารมี รายจ่ายเยอะนะครับ รายจ่ายเยอะท่านจะอยู่นิ่งไม่ได้เลย ท่านที่เกิดวันจันทร์เดือนมิถุนายนนะครับ รายจ่ายเยอะมาก ฤาษีผจญราหูนี่ รายจ่ายมาแบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ธาตุไฟนี่ก็เป็นรายเป็นรายจ่ายที่แบบรัดตัว ท่านต้องแบบดิ้นรนหาเงินอย่างมากเลยนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายน ฤาษีอธิษฐานบารมีอาจจะเป็นรายจ่ายที่จาก ดูแลผู้สูงอายุนะครับ หรือดูแลบุคคลในครอบครัว เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือท่านอาจจะมีผู้สูงอายุหรือคนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือให้มันผ่านการติดขัดเรื่องการเงินนี้ไปได้นะครับ มาดูภาพรวมเรื่องความรักครับ ฤาษีแผ่เมตตา ฤาษีทะลุคาเทวี ฤาษีลักษมีเทวีนะครับ ความรักนะครับสำหรับคนโสด ระวัง คุณจะมีมือที่สามเข้ามาเพราะความใจดีของคุณนะครับ คุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะมีฤาษีไพ่ฤาษี ทะลุคาเทวีนะครับ เป็นมือที่สามโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดนะครับ คุณต้องระวังตรงนี้อาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามเขาหรือคนเข้ามาชอบคุณมีแฟนอยู่แล้วตรงนี้นะครับ แล้วคุณมารู้ที่หลัง สำหรับคนมีคู่นะครับ ให้ระวัง ทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกันนะครับ ไม่เข้าใจกันให้ถือความอดทนกันเยอะๆนะครับ คู่ของคุณดีนะครับ ท่านท่านที่มีคู่แฟนของท่านดี แต่ต้องมีการปรับความเข้าใจกันนะครับ ใจเย็นๆเข้าหากันอย่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งนะครับ อาจจะมีเหตุไม่เข้าใจกันตรงนี้ เรื่องสุขภาพครับฤาษีแปรธาตุ ฤาษีแสดงธรรม สุขภาพดีนะครับฤาษีชมสวรรค์ ท่านที่เกิดวันจันทร์สุขภาพดีนะครับ สุขภาพดี การเจ็บป่วยจะค่อยๆทุเลาและหายได้นะครับเนี่ยการเจ็บป่วยจะค่อยๆทุเลาและหายได้เพราะมีไพ่ฤาษีแปรธาตุฤาษีแสดงธรรมคุณจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งนะครับ ในเรื่องสุขภาพของท่าน หมอเอแนะนำครับ มีโอกาสก็นะครับ ออกกำลังกายในบ้านหรือในสวนสาธารณะที่ใกล้ๆบ้านนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ออกกำลังกายในบ้านจะดีที่สุดนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ้างนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตำหนักดวงด้วยนะครับ สวัสดีครับ